ป้าตำมานะคะคุณป้าก็จะใส่มะเขือเทศนะคะใส่มะเขือเทศก่อนนะคะ นี่ใส่มะเขือเทศค่ะคุณป้าก็จะใส่น้ำปลานะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำปลานะคะ คุณป้าก็จะตำ วันนี้คุณป้าก็จะใส่ มะละกอนี่นะคะมะละกอค่ะ คุณป้าตำไทยนะคะ นี่ค่ะมะละกอนะคะ นี่ค่ะ ป้าก็จะตำๆนะคะ ตำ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 ค่ะ อันนี้นะคะนี่นะคะคุณป้าก็ชิมแล้วนะคะ อร่อยค่ะ คุณป้าเทเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะส้มตำคุณป้าสุขค่ะ